เอาครับ พิษณุโลกจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกก่อนครับ บอลแรกอืมรับไม่เข้าครับลูกนี้ต้องแก้แล้วครับ ตีมาแล้วก็เป็นคะแนนของเกษตรศาสตร์ วี ซี ครับ คะแนนแรกของเซตแรกนะครับยืดสวยครับเมื่อสักครู่
ค่ะ
จ่ายมาด้านหลังครับ อืม
อืม
หนักแน่นครับลูกนี้
ค่ะ
คงคงกริดครัวอินนะครับ จำเสิร์ฟมาครับ ยกมาสามเมตรกลางตีลูกนี้ defense ขึ้นแต่ว่าแหมบอลเนี่ยออกนอกสนามไปเลยครับ ตีได้แรงครับลูกนี้
หนักหน่วง มาก
บอลแรกไม่ดีครับ ยกมาตีติดบล็อกยังรองได้ครับเอาครับต้องเอาข้ามครับ ฟรีบอลมา จ่ายมาบีแทรกแล้วก็ตียาวๆลูกนี้ครับลงท้ายคอร์ดครับจังหวะตีของกิติทัศน์ครับเสิร์ฟต่อครับจักริด แรกสวยครับ ยกมาด้านหลังติดบล็อกครับคราวนี้ ยังได้อยู่ครับต้องฟรีบอลข้ามไป โอกาสของเกษตรศาสตร์ครับ จ่ายมาสามเมตรกลางครับ ลูกนี้ครับ เจอบล็อก สามคนเลยครับจังหวะเข้ามาตีสามเมตรกลางของจักริดครับ
อ่านขาดเลยนะคะ เพราะเห็นจักริดวิ่งมาแล้วค่ะ สามเมตรตรงกลางนะคะ รวบบล็อกได้ สาม คนค่ะ
แต้มแบบนี้นี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
ค่ะ
ครับบอลแรกมาดีครับลูกนี้จ่ายมาสามเมตรหลังตีติดบล็อกช่วยกันรองไว้ได้ครับพิษณุโลก ยกมาหัวเสาตี รับแต่ล้นมาครับเกษตรศาสตร์แล้วเล่นเองเลยครับยังไงครับมาพยายามจะช่วยกันเล่นครับเกษตรศาสตร์ กลายเป็นคะแนนของพิษณุโลกครับ ยี่สิบสอง สิบเจ็ดเอ่อยี่สิบสอง ยี่สิบสี่นะครับ อืมได้ครับเอาละครับจะได้สวน จากกิจหยอดครับอ่า เอาละครับยกมาสามเมตรกลางแล้วตีลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ เป็นคะแนนของพิษณุโลกครับ
อุ๊ย ส พลิกตาข่ายนะคะ ลูกเสิร์ฟลูกนี้ค่ะ ลงด้วยนะคะ
ครับ เสิร์ฟครับ วัฒิการ วัฒิกรนะครับ ตีโอ้โหตีสวยครับจังหวะนี้ของพระสิทธิ์สุขแก้ว
ออกค่ะ
แรกต่ำไปครับ ติดบล็อกครับแล้วก็ล้นมายังได้ครับโอ้โหนั่งเล่นเลยครับ
โอ้โฮ <chuckles>
แม่ อ้าว
โอ๊ย สนุกค่ะลูกนี้
โอ้โห
โอ้โฮ
แล้วได้แต้มด้วยครับ คือจากจะเสียแล้วครับเกษตรศาสตร์
<chuckles>
อนุเสิร์ฟ รับมาสวยครับ จ่ายมาหัวเสาด้านหน้าแล้วก็ตีฉีกลงไปครับทางด้านของพัฒนพงศ์ เสิร์ฟครับพานุพงศ์ ยกมาหัวเสาหยอดครับลูกนี้มา มีที่ว่างเยอะครับจังหวะหยอดจังหวะนี้ของจักริดครับ ปิดเลยไหมครับเนี่ยครับเอสเลยครับโอ้โหแล้วก็
อื้อฮือ
ในเซตที่สองครับเป็นพิษณุโลกวีซีครับเอาชนะเกษตร จำเสิร์ฟครับกิติทัศน์ จ่ายมาด้านหน้าตีติดบล็อกแต่ว่าออกครับลูกนี้จังหวะขึ้นตีหัวเสาของจักริดครับ ศิรวิทย์เสิร์ฟ จ่ายมาสามเมตรหลังครับลูกนี้ ตีหายเลยครับพระสิทธิ์
ลักษณะการตีของพัสสิทธิ์นั้นเหมือนจะรับยากนะคะ เพราะเป็นผู้เล่นที่ตีแล้วยืดแขน
รับมาสวยครับ โยกมาด้านหลังโดนบล็อกลงด้วยครับแม่ โอ้โหแล้วนำแล้วครับเกษตรศาสตร์ คงกฤษครับเสิร์ฟ บอลแรกสวยครับจ่ายมาลูกนี้ตีนี่แม่ไม่ไหวครับรับเองตีเองนะครับอนุช จำเสิร์ฟมา ยกมาหัวเสา บอลห่างแต่ว่าตีดีครับลูกนี้ จังหวะตีหัวเสาของพัฒนพงศ์ครับ ลงมาเสิร์ฟนะครับพัฒนพงศ์ แล้วเล่นเลยครับมา บอลแรกนี่เข้าจุดนะครับ และสามารถที่จะเล่นได้ด้วยครับ
ค่ะ
สิบเก้า สิบหกครับ วนมาทับเอ็กติดบล็อกครับมาเกือบจะดีแล้วครับทางด้านของเกษตรศาสตร์ครับ โอ้โหลูกนี้
โอ้ ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆค่ะเกษตรศาสตร์
เสิร์ฟมาครับเกษตรศาสตร์ บอลแรกไม่ดีแล้วครับแต่ว่ายันอยู่เลยครับมาแล้วก็ปิดเซตไปได้ครับพิษณุโลก
ไม่พลาดทุกแมตช์ทันทุกไฮไลท์ที่ TrueID ที วี เท่านั้น